แนะแนวเลขเด็ดประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับภาวะเศรษฐกิจในตอนนี้ ผมเชื่อแน่ว่า ไม่มีใครที่จะไม่ได้รับผลกระทบ ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือว่าน้อยเท่านั้น นี่เอง ที่มีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งจะมากน้อยแค่ไหนก็แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ผมคิดว่ามีเป็นจำนวนมากทีเดียว และหนึ่งในนั้น ก็มีผมคนหนึ่งด้วย นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่บุคคลเหล่านี้หันมาเฝ้ารอโชคลาภจากตัวเลขที่มีให้ลุ้นกันทุกสิบห้าวัน ถึงแม้จะรู้ว่าความเป็นไปได้มันค่อนข้างจะน้อย บางคนถึงกับต้องไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ยังดีกว่าที่จะมานั่งรอโดยไม่ดิ้นรนไขว่คว้าต่อสู้ด้วยตัวเองก่อน เชื่อเถอะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่หลวงปู่สวงเองท่านรู้ว่าท่านควรจะให้ใคร แต่สรุปแล้วไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ในคลิปนี้ทางช่องได้นำเอาแนวทางการเสี่ยงโชคจากหลากหลายคำแนะนำมาให้ทุกท่านได้นำไปเป็นทางเลือก สำหรับท่านแรก นับว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ในระดับแนวหน้าเลยทีเดียว คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านนี้เลยครับอาจารย์สมจิตอดีตผู้ที่เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวง และในงวดนี้ท่านได้แนะแนวทางให้กับเรามีดังนี้
ก็ เอาเลขเด่นก่อนเนาะ
ครับผม
ครับก็เจ็ดแปดห้าหกครับเลขเด่น
เจ็ดแปดห้าหก
ครับถ้าสามตัวก็ สองแปดหกกับสองหกห้าครับ
สองแปดหกกับสองหกห้า อืม โอเค
ครับนั่นนะแค่นี้แหละครับ
และสำหรับท่านต่อไปที่ทุกคนต่างก็เรียกว่าเป็นลูกสาวหลวงปู่สวงในอดีตชาติและหลวงปู่เองก็ให้ความเอ็นดูเสมอมา เป็นหนึ่งในไม่กี่คนในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ที่สามารถตีความหมายในสิ่งที่หลวงปู่สื่อออกมาได้โดยตรง ใช่ครับ ท่านคือเจ๊ติ๋วหรือคุณนายติ๋วนั่นเอง เรามาฟังดูว่าเจ๊ติ๋วจะช่วยชี้แนะอะไรบ้าง
วัดขยุงวัดขยุงตอนนั้นพ่อสวงอยู่วัดขยุงพี่มาจากกรุงเทพก็แวะเข้าไป
อืม
เห็นนั่งอยู่คนโอ้ไม่ใช่น้อยๆอำเภอปากกะทั้งอำเภอนั่นแหละมานั่งรอเอาหวยเพิ่นก็ไม่ทำเนาะพอเห็น ลูกสาวไปปุ๊บคว้าไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะ ควักเอาลูกมะเขือ มาจากถุงย่ามน่ะ
อืม
มาวางเรียงกันหกลูกเราก็ชูมือเลยยืนกลางไม่ได้ ยังไม่ได้กราบท่านเลยนะท่านก็เห็นเราปุ๊บใบหวยทันทีเลย
อืม
ขนาดนั่งเฮ้ยไม่สนใจ ทีนี้ก็เราโอ้โหทำมือขึ้นก็แหกปากตะโกนเสียงดังเนาะ พอทีนี้ ก็เอาไอ้ไอ้ไอ้ก็ได้สายสิญจน์น่ะนะเป็นมัดน่ะนะ
อืม
ได้สายสิญจน์น่ะ เอามาทำใส่ขาน่ะที่ว่าจะเอาทำเป็นเชือกอ่ะนะ
อืม
ก็เรียกภาษาอีสานว่าปั่นเชือกอ่ะนะ
อืมอืมอืม
ทีนี้ ก็มันมันมันรู้ คล้ายๆกับว่าท่านท่านส่งให้เราเราต้องรู้หมดทุกเรื่องนะเนาะคนอื่นเขาไม่รู้ เอ้ามันเป็นเลขอะไร แปดก็บอกงี้เลยเอาแปดมาจากไหนเอาเป็นคุณคุณจะไปแปลเป็นแปดไหมล่ะ
อืม
แค่ไอ้ฟันเชือกอย่างนั้นน่ะมันเป็นเกลียว
อืม
ที่ไปแปลน่ะมันเป็นเกลียวเกลียวเชือกมันเป็นเลขแปดอืม ทีนี้ก็แปดยกมือขึ้นทีนี้ท่านก็ เอาเอาพอพอพอทำเสร็จแล้วท่านก็เอามาผูกกันจอง
หืม
ผูกก็คือจองภาษาเขมรเราต้องตีเป็นภาษาเขมรนะ
อ๋อ จอง อืม
เออจองเจ็ดเราก็ยกมือขึ้นเนาะขึ้นเจ็ด เพราะว่าถ้าพี่แปลหวยพี่ตะโกนบอกทุกคนไม่ต้องถามยากอะนะ
อืม
เป็นคนปากโป้งเออเป็นคนปากโป้งแต่ถ้าเขาต้องบอกว่าถ้าเจอคุณนายติ๋วเรารวยกันหมด ไม่ต้องถาม
อืม
บอกเองนั่นแหละที่เขารวยงวดนั่นแหละเขา ได้หกสิบล้านถูกกันเยอะไงเขาก็เรียรายกันเอาเงินมาถวายหลวงปู่ข้อสวงนะเขาให้มาแจกคน
อืม
มันไม่ใช่ของเรา ไม่ให้เอาหรอกเอาก็เอาได้แต่ว่าพูดถึงก็รู้จักทำบุญทำทาน
อืม
มะเขือมันหกก่อนเนาะมะเขือมันหกลูก
เออ อืม
วางไว้ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ฟันเชือกนั่นมันก็เป็นแปด
อืม
เออจองกอแบบนี้เอาผูกคอ
หมูคอ
คนอื่นเขานั่งกันอยู่เป็นร้อยเขาจะแปลไม่ได้เลยทำไมเราแปลได้ทำไมเราถึงแปลได้เพราะท่านให้เราแปล
อืม อืม นี่คือเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วที่เจ๊ติ๋วตีเลขอย่างฉมังของหลวงปู่สวงแล้วในคลิปนี้ ที่เจ๊ติ๋วได้ฝันถึงเลขซึ่งใกล้เคียงกับเลขที่ผ่านมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาแล้วสำหรับงวดนี้ฟังเจ๊ติ๋วกันต่อครับ
มันคุยกันมันบอกว่า หวยออกเจ็ดแปดโอ้ยกูถูก ถูกแต่มันจ่ายครึ่งเดียววะนะโอ้ยหามเอ้ยถูกทั้งทีก็จ่ายครึ่งเดียววะนะ เออ
อืม
มันคุยกันมันหวยออกเจ็ดแปดเจ็ดแปดนั่นเพิ่งออกไปนี่หว่ากับว่างี้เนาะ
อืม
ว่าเราก็ถูกอยู่แต่มันจ่ายแค่ครึ่งเดียวก็ว่างี้
อืม อัน
ไม่รู้มันจะ
อันอันนี้คือในฝันเหรอ
เออฝันสองสามวันก่อนน่ะนึกนึกหาความผมไง
อืม ท่านก็ลองเรียบเรียงดูนะครับว่าที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วกับที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนั้นเลขจะใกล้เคียงกัน ลองเสี่ยงดูนะครับ สำหรับท่านต่อไปท่านอาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นเพศบรรพชิต ท่านได้ติดต่อเข้ามาทางช่องบอกว่าท่านได้แนะนำโชคลาภให้ผู้คนได้มากมายหลายครั้งติดต่อกันมาแล้ว ในครั้งนี้ท่านจึงได้มาให้แนวทางกับ เอฟ ซี ของทางช่องบ้าง ยังไงเสียทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ และต่อไปคือท่านอาจารย์แก้วผู้เชี่ยวชาญหลากหลายศาสตร์ด้วยกันและในตอนนี้ท่านยังได้ก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่สวงห้าร้อยพรรษาประจำวัดทั่วจักรวาล มีชื่อตามเหรียญที่อาจารย์สงวนสร้างจนเป็นที่โด่งดังตลอดกาล และที่ท่านได้ปัจจัยมาก็เพื่อมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในการสร้างสถานปฏิบัติธรรมและรักษาคนเจ็บ เรามาฟังอาจารย์แก้วกันเลยว่าท่านจะให้แนวทางอะไรดีๆกับพวกเรากันบ้าง
เจองวดก่อนเจอผีหลอก <laughs> ไม่พี่ผีผีมาบอกว่า
เหรอที่ไหนอ่ะ ฮะฮะ
ออก หกเจ็ดเด้อ
ฮะ ฮะ งวดงวดที่แล้วโดนผีหลอกอ่ะ
<laughs> ครับผีหลอก
อ่ะแล้วแล้วงวดนี้อ่ะงวดนี้
<laughs> มีหกเจ็ดครับ หกเจ็ดหกเก้า
หกเจ็ด หกเจ็ดหกเก้า เอาละครับ ก็เป็นตัวเดิมอีกแล้วสำหรับงวดที่แล้วที่ให้หกเจ็ดแล้วงวดนี้ผีจะหลอกอีกครั้งหรือไม่ลองลุ้นกันดูครับ สุดท้ายกับหลวงปู่เทพที่สามารถสื่อวิญญาณเรามาดูกันว่าในครั้งนี้หลวงปู่เทพจะให้อะไรเด็ดๆมาเป็นแนวทางให้กับพวกเรากันบ้าง
เจริญพรคุณอาริชัยตอนนี้ลงอุโบสถแล้ว อ้าวขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกคนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนนะ ขอให้มีโชคมีชัยมีปัจจัยลอยร้อยล้านนะ ทุกคนทุกคนเอาแคล้วคลาดแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุสาธุเจริญพร
ท่านใดที่ได้รับโชคแล้วอย่าลืมแบ่งปันไปทำบุญด้วยนะครับโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในอีกสิบห้าวัน